สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินคริปโต Bitcoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำเงินคริปโตได้แบบฟรีๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับใครที่อยากมีรายได้เหรียญคริปโต Bitcoin ฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญคริปโตแบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเหรียญคริปโตได้จริงแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยราคาของเหรียญคริปโตเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเหรียญคริปโตแล้วอยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้าไปในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโตนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า mcrypto Pay to Earn Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้ของเหรียญคริปโตนะครับที่ผมยังเล่นแล้วก็ยังถอนเงินจากแอปนี้อยู่นะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ลองดาวน์โหลดตามชื่อนี้ดูได้เลยนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของแอป mcrypto นะครับผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูด้านล่างได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรด้านล่างคลิปนี้ได้เลยในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับก็ดูเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้นะครับว่าต้องเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินในส่วนของเหรียญคริปโตนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่สี่ก่อนเลยนะครับในส่วนของ Redeem นะครับตรงนี้ผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเหรียญ Bitcoin นะครับ บี ที ซี นะที่ผมถอนไปนะครับหนึ่งดอลลาร์นะครับผมหนึ่งดอลลาร์ที่ผมถอนไปก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะขั้นตอนต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนู Home นะครับเมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายมือนะครับจากนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า Play นะครับ Play Time Game นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมทำเงินคริปโตนะครับก็กด Play Now ได้เลยอ่าโอเคนะครับก็กดเข้าไปตรงคำว่า Play Now นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการกด Continue ด้านล่างตามสเต็ปเนาะเราก็กดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดเกมตรงนี้ลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจในการเล่นเกมได้เลยนะก็แล้วแต่เกมที่เราชอบหรือว่าเกมที่เราถนัดเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้พอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะมีคำว่า My Game ด้านบนขวามือตรงรูปจอยเกมตรงนี้ให้เรากดเข้ามาเล่นเกมที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับตัวนี้ในการทำคะแนนนะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ Top Survey แล้วก็เป็น Top Offer นะครับก็จะมีการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ ส่วน Top Offer เนี่ยจะเป็นตัวเกมหรือว่าตัวแอปนะครับในการทำรายได้นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของการทำรายได้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับมีทั้งหมด ห้า ช่องทางเนาะแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็กดคำว่า Start ได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกมหรือว่าแอปต่างๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดทำภารกิจเพิ่มได้นะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนด้วยนะครับเราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับว่าเราจะดาวน์โหลดแอปไหนในการทำภารกิจในการรับรายได้เพิ่มนะแล้วก็กดเลื่อนดูได้เลยนะครับประมาณนี้มันก็มีหลายเมนูเนาะให้เราทำนะครับตรงนี้เราก็กดเข้าไปทำตามช่องทางที่เราถนัดได้เลยนะครับก็มีหลายช่องทางในการทำรายได้นะเมื่อกี้ผมกดอันที่สองนะครับในส่วนของอันที่สามเนี่ยก็จะมีเกมต่างๆนะครับให้เราดาวน์โหลดเหมือนกันแล้วก็จะมีในส่วนของ survey ด้วยนะครับในการทำภารกิจเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ต่อไปนะครับอันที่สี่นะครับอันนี้ก็รูปแบบคล้ายๆกับอันที่สามเมื่อกี้เลยนะครับก็จะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดในการทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะให้เราดูให้ดีนะครับเราข้ามมาดูที่เมนูที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเล่นบัตรขูดนะครับบัตรขูดเนี่ยก็จะได้รับจากการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นก่อนนะครับในส่วนของเมนูที่หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วเราก็เล่นเกมแล้วเราก็จะได้รับบัตรตรงนี้มาแล้วเราก็เข้าไปเล่นนั่นเองนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ referral นะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะก็จะใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแชร์ออกไปได้เลยในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือว่าแนะนำได้ หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะไม่มีแบ่งเป็นรายได้ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นครั้งเดียวเลย หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เมื่อคนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำรายได้นะครับเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ตามรายได้ตรงนี้นะครับผมก็ทำตามเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นประวัตินะครับในส่วนของคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเนี่ยก็กดมาที่เมนูที่สี่นะครับคำว่า redeem นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของรายได้หรือว่าคะแนนในแอปนะจะเป็นคอยก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญคริปโตในการถอนเราต้องการถอนเหรียญอะไรเราก็เลือกได้เลย ยู เอส ดี ที Bitcoin Ethereum อ่า บี เอ็น บี แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับก็สามารถเลือกได้ขั้นต่ำในการถอนของแต่ละเหรียญเนี่ยใช้คะแนนเท่ากันหมดนะครับทุกเหรียญเลยแล้วก็จะได้รับขั้นต่ำเท่ากันหมดนะครับก็คือ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับในการถอนขั้นต่ำนะขั้นต่ำจะเป็นค่าเงินดอลลาร์ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นดอลลาร์นะครับเวลาเราถอนเข้าเหรียญคริปโตไหนเนี่ยเราจะได้รับเป็นเหรียญคริปโตนั้นเข้าไปในกระเป๋าของเรานะครับสำหรับใครที่ชอบในส่วนของเหรียญ Bitcoin มากกว่าเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญ Bitcoin นะครับจากนั้นเราก็กดเข้าไปในการถอนเงินสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็กดเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับเมื่อถึงยอดขั้นต่ำนะอย่างเช่นเราจะถอน ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ สอง พันเก้าร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็วิธีการรับเงินเนี่ยเขาจะให้เราใส่อีเมลของ Binance นะครับผมเป็น Enter Binance Email เนาะให้เราใส่อีเมลของ Binance ลงไป ใครยังไม่ได้สมัครกระเป๋า Binance เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับพอเรากดใส่อีเมลเสร็จแล้วก็กด Submit ด้านล่างนะครับในการถอนเงินเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาตรวจสอบ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือประมาณ สอง วันนะครับในการตรวจสอบยอดเงิน แล้วก็จะทำการโอนเงินเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับในการถอนเนี่ยผมแนะนำให้ถอนใน rate ที่ต่ำสุดนะครับ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับแนะนำให้ถอนประมาณนี้ ถ้าหากว่าเราถอนที่มากขึ้นนะครับโอกาสที่จะไม่ได้รับเงินเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับที่เขาถอนในส่วนของ สิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ ห้า ดอลลาร์เนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบนานแล้วก็อาจจะไม่ได้รับเงินนะครับแต่ถ้าถอนเป็น หนึ่ง ดอลลาร์นะครับสาม ดอลลาร์เนี่ยได้รับแน่นอนนะครับ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับเพราะว่าผมจะถอนแค่ หนึ่ง ดอลลาร์ส่วนใหญ่เลยที่ผมถอนมานะครับถอนทีละหนึ่ง หนึ่ง ดอลลาร์ทุกวันนะมันถอนได้วันละหนึ่งครั้ง สมมุติว่าเรามี สิบ ดอลลาร์แล้วก็ถอนวันละหนึ่งเลยนะครับถอนเข้าไปที่กระเป๋าของเราไว้ได้เลยนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะ Ethereum ก็เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สิบ ดอลลาร์นะครับทุกเหรียญใช้ราคาเท่ากันหมดนะครับผมในส่วนของการถอนเงินก็อยู่ที่เราเองว่าเราชอบเหรียญไหนในการถอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเหรียญ Bitcoin แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีทำเงินได้ฟรีนะครับถอนเงินได้จริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงิน Crypto Bitcoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำเงินคริปโตได้แบบฟรีๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับใครที่อยากมีรายได้เหรียญ Crypto Bitcoin ฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญคริปโตแบบนี้นะครับ